โอ้โห มันใหญ่จริงๆ ไอ้ขบวนการกักตุนหน้ากาก ในที่สุดหลังจากแหม่มโพธิ์ดำและอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาขุดคุ้ยขบวนการกักตุนหน้ากาก โดยเริ่มต้นจากเสี่ยบอย เด็กของเทามนัสเทาหิ้วแป้ง ในที่สุดวันนี้หวยก็ออกที่แหม่มโพธิ์ดำและอัจฉริยะ ตำรวจตามตัวแหม่มโพธิ์ดำมาดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ ส่วนอัจฉริยะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบทีมกฎหมายไปแจ้งความดำเนินคดี เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่น่าข้องใจว่าทำไมคนที่ออกมาขุดคุ้ยเปิดโปงขบวนการกักตุนหน้ากากถึงต้องถูกดำเนินคดี เด็กเทามนัสเด็กเทาหิ้วแป้งกักตุนหน้ากากจริงหรือไม่กักตุนให้ใคร ใครอยู่เบื้องหลังขบวนการกักตุนหน้ากาก200ล้านชิ้น เอ๊ะมันยังไงกันแน่ หลังจากเพิ่งจะผ่านพ้นเมื่อ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานหน้ากาก2ล้านชิ้นเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมา ผ่านไปเพียง3วันเท่านั้น วันนี้ตำรวจเร่งออกมาแจ้งความดำเนินคดี ไม่ว่าจะเป็นเพจแหม่มโพธิ์ดำและอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่สื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจแหม่มโพธิ์ดำหรือเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ออกมารายงานข่าวดังกล่าว มติชนโพสต์ว่าตำรวจแจ้งหาตัวเจ้าของเพจแหม่มโพธิ์ดำทำตามกฎหมาย เหตุแชร์คลิปไร้ขายหน้ากาก200ล้านชิ้น เมื่อวันที่ 9 เมษายนพลตำรวจตรีปรัญญาปิ่นสุขรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางชี้แจงกรณีมีเฟซบุ๊ก แห่งหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่าทางพนักงานสอบสวนกองบังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ กองบัญชาการสอบสวนกลางกำลังเร่งสืบหาตัวเจ้าของเพจ Facebook แหม่มโพธิ์ดำ หลังจากแชร์คลิปไลฟ์การขายหน้ากากอนามัย200ล้านชิ้น ซึ่งถือว่าเข้าข่ายความผิดนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนั้น เนื่องจากมีสมาชิกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนบก.ปอท.ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของเพจ Facebook ดังกล่าว ทางพนักงานสอบสวนจึงจำต้องดำเนินการสืบสวนเพื่อหาตัวตนที่แท้จริงมาสอบสวนปากคำ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน หากเจ้าตัวคิดว่าไม่มีความผิดก็ควรออกมาชี้แจง อ้าว จะล่อแหม่มโพธิ์ดำออกมาแล้วถ้าแบบนี้ ทางด้านเพจของอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ชี้แจงว่า พรุ่งนี้ 10 เมษายน 2563 เวลา 10:30 น.นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบทีมกฎหมายดำเนินคดีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บก.ปอท.ประเทศกูมีคนดีเพื่อประชาชนถูกฟ้องปิดปากนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คนแบบกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองเรื่องหน้ากากหาย เพราะการดูแลการบริหารของกระทรวงพาณิชย์ ดำเนินคดีก็ไปมอบตัวพร้อมสู้คดียังไงไม่เอาข้าวผัด โอเลี้ยงชอบน้ำแดงข้าวมันไก่นะครับพี่น้องแหม่ นอกจากนี้ อัจฉริยะชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมยังโพสต์ว่า ติดตามไลฟ์สดพรุ่งนี้ 20 นาฬิกาแถลงการต่อสู้ภาคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่มีเครือข่ายภาคประชาชนมากกว่าล้านคน พร้อมต่อสู้กับนายจุรินทร์ด้านกฎหมายทุกด้าน และพร้อมที่จะออกมาขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น จึงขอให้พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนับล้านคนเตรียมพร้อมที่จะออกมาไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่บริหารงานล้มเหลว จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสุดจะทนประเทศกูมี ทางด้านแหม่มโพธิ์ดำได้โพสต์ว่า งานเข้ากูเฉยเลยเห็นข่าวไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าวันนี้พลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ระบุว่าตำรวจกำลังเร่งสืบหาตัวตนเจ้าของเพจ Facebook แหม่มโพธิ์ดำ หลังจากแชร์คลิปไลฟ์สดขายหน้ากากอนามัย200ล้านชิ้นของเสี่ยบอยซึ่งถือว่าเข้าข่ายความผิดนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จวงเล็บกูไปแชร์มันตอนไหนมีแต่แคปสิ่งที่มันโพสต์มาลงในความคิดเห็น สิ่งที่ตำรวจพูดนี่มันเข้าข่าย fake news นะกูออกมาช่วยสังคมตามหาหน้ากากเพราะโรงพยาบาลทั่วประเทศรวมทั้งประเทศไทยไม่มีหน้ากากใช้ไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ พอไอ้บอยโพสต์หลักฐานทั้งคลิปอวดหน้ากากทั้งโมเย็บม้า หน้ากากกองเป็นลังๆบัญชีเต็มไปหมดโพสต์โยงไปถึงคนในรัฐบาลกูก็นำมาลงพอผลประโยชน์ของภาคประชาชนรัฐก็ออกมาบิดให้ข้อมูลสื่อหาว่ากูได้ข้อมูลจากฝั่งล้มล้างรัฐบาลคือมึงเป็นบ้าเหรอมีหลักฐานอะไรบ้างที่กูเป็นคนแบบนั้นทำเพจมาไม่เคยมีการเมืองสักครั้งมีแค่เรื่องหน้ากากเพราะมันเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินส่วนไอ้บอยมันจะมีหน้ากากกี่อันมันเป็นหน้าที่ของตำรวจไปสืบหาไม่ใช่หาไม่เจอทั้งที่มีคลิปทนโท่กลายเป็นคนแจ้งความผิด อีเวนตะไล พอมีลูกเพจถูกพันยศโกงกูก็นำมาลงเพจว่าสายข่าวแจ้งว่าพรรคภราดรภาพมีเอี่ยวนะเอ๊ะอะไรยังไงไปตรวจสอบกันสิกูเป็นคนเปิดชัดๆใครก็เห็น จนตอนนี้ตำรวจตามจับมันได้ไม่ให้เครดิตกูไม่ว่าอะไรกูช่วยสังคมไม่หวังเอาหน้า ขอให้เป็นผลดีกับประเทศชาติจบหน้ากากที่ผลิตในประเทศจะได้ถูกแจกจ่ายไปให้เจ้าหน้าที่พยาบาลกันสักที ประเทศไหนเขาก็ช่วยคุ้มครองพลเมืองดีคนที่หาหลักฐานเพื่อตามจับคนร้าย แต่ประเทศไทย I love you จะล่อกับบานกูเสียแล้วแถลงการกันยิ่งใหญ่เหมือนกูเป็นผู้ก่อการร้ายนี่คือการตอบแทนความเสี่ยงกูเหรอหรือจะให้กูเป็นคนเหี้ยให้ได้โคตรผิดหวังสัสๆจะมาตามหากูทำไมไปตามหาคนที่โกงชาติโกงแผ่นดินอย่าเอากูไปอยู่ตรงกลางระหว่างเกมการเมืองอันสกปรกของพวกมึงกันเลย แล้วก็แหม่มโพธิ์ดำโพสต์ในความคิดเห็นว่า ตั้งแต่กูเริ่มเปิดประเด็นหน้ากากตอนนี้หลายๆโรงพยาบาลได้รับโควต้ามีหน้ากากใช้มีคนบริจาคให้มากมายให้โรงพยาบาลกูตายไปก็ไม่เสียดายชีวิตกูแค่งงเฉยๆว่ากูทำอะไรผิด มึงควรจะให้ประกาศนียบัตรหรืออย่างน้อยอมยิ้มสักอันให้เกินอย่างดีไม่ใช่หมายศาล ประเทศนี้ไปขัดแข้งขัดขาผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้นะครับหน้ากากนี้ใครสั่งให้กักตุน200 ล้านชิ้นใครอยู่เบื้องหลัง เทามนัสหิ้วแป้งให้เด็กมาดำเนินการจัดการไอ้บอยมันแค่เป็นเด็กหิ้วโอเลี้ยง เป็นเด็กรับโทรศัพท์ ตัวจริงเสียงจริงคือใคร ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วใครที่บริจาคหน้ากาก2 ล้านชิ้นเร็วๆนี้เอามาจากไหนคือคำถามหน้ากากหายากกันทั้งแผ่นดินแล้วหน้ากากนี้มายังไง มาวันนี้ หลังจากพ้นเหตุการณ์ไป 2-3 วัน งานก็เข้าแหม่มโพธิ์ดำและอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เรียบร้อยแล้ว ประเทศนี้มึงอย่าเก่งเกินหน้าเกินตา โดนเล่นงานแน่นอน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ หลังขุดคุยกระบวนการกักตุนหน้ากากโดนทั้งคู่แหม่มโพธิ์ดำและอัจฉริยะประธานช่วยเหลือชมรมเหยื่ออาชญากรรม ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ